วัดท่านสวยนะ เรียกว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะแยะเลยวัดนี้ วัดเป็นมหาวิทยาลัยอุทยานชีวิตไม่มีใครใหญ่ เกินกรรม โอ้เนี่ยท่านทำต้นเทียนอยู่ตรงนี้ สวัสดีครับคุณที่รักตอนนี้ผมอยู่ที่ วัดใต้พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อก็คือถ้าเราเรียกแบบชาวบ้านก็จะเรียกว่าวัดใต้เทิง ตรงนี้เป็นต้นเทียนของวัดใต้ซึ่งเป็นต้นเทียน แกะสลักขนาดกลางโอ้สวยงามมากคุณที่รัก ครับด้านหน้าของท่านก็จะมี พระแม่ธรณีบีบมวยผมเนาะ แล้วก็จะมีองค์พระพุทธเจ้า ถัดกันไปตรงนั้นที่ถือศรอยู่นะคุณที่รักที่แผงศรนั้นก็คือพญามารฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นตอนที่ว่า พระพุทธเจ้ากำลังจะทรงตรัสรู้แล้วมีพญามารมาก่อกวน ก็จะมีช้างมีอะไรเนี่ยฮะมีช้างช้างพญามารก็คือช้างคีรีเมฆ พระพุทธเจ้าไม่รู้ว่าจะต่อสู้กับมารได้ยังไง พระองค์ก็ต้องนึกถึงความดีที่เคยทำมาพอนึกถึงความดีเนี่ยเนาะคนเราก็จะ ระลึกถึงพระแม่ธรณีเพราะว่าแม่ธรณีจะเป็นพยานในการทำดีของแต่ละคนนะเนาะ ก็ นี่คือ ตอนที่ พระพุทธเจ้าผจญมารมีมารมาผจญ ก่อนจะตรัสรู้นะฮะ โอ้สวยงามมากคุณที่รัก ข้างล่างของท่านก็ ท้ายสุดเนี่ยมีตัวมะกรคลายนาคแล้วก็นาคมาคาย มาคายเอ่อจะว่านาคครุฑก็ได้เพราะหน้าเป็นครุฑตัวตัวไม่แน่ใจก็คือพญานาคคายครุฑอีกต่อหนึ่ง โอ้สวยงามมากคุณที่รัก ลำต้นเทียนของท่านเดี๋ยวท่านเล่าเรื่องราวอะไรเดี๋ยวจะค่อยถามช่าง ส่วนด้านท้าย ก็เป็นตอนที่ว่า พระอินทร์แปลงกายลงมาทำท่ามาขอพระนางมัทรีจากพระเวสสันดร ก็จะเป็นตอน มหาชาติในเทศมหาชาติกันที่สิบเป็นตอนที่พระอินทร์แปลงกายลงมาขอนางมัทรีจากพระเวสสันดรพระเวสสันดรก็มอบให้เสร็จแล้ว พระอินทร์ท่านก็ ส่งคืนก็บอกว่าแปลงกายมาแล้วพระอินทร์ก็ประทานพรทั้งแปด ให้พระเวสสันดรเพื่อที่จะได้ไปเกิดในชาติภพต่อไปเป็นพระพุทธเจ้าเป็นเจ้าชายสิทธัตถะ เป็นเทศมหาชาติกันที่สิบฮะ กันสักกบับนะฮะกันนี้กันที่สิบ คนเฒ่าคนแก่จะรู้กันดีฮะในเทศมหาชาติกันที่สิบก็เป็นสักกบับ โอ้สวยงามฮะ โอ้สวยงามฮะคุณที่รัก ฮะด้านนี้ท่านก็ยังกำลังจะแกะ ส่วนด้านนู้นท่านแกะแล้ว ฮะช่างธีรศักดิ์สายแววกำลังแกะต้นลำต้นอยู่ตอนนี้ ครับคุณธีรศักดิ์ตอนนี้ผมอยู่กับครูช่างธีรศักดิ์สายแววเนาะ ก็ถึงจะเป็นคนรุ่นใหม่ก็ต้องเรียกว่าเป็นครูช่างเพราะว่าเป็นผู้ออกแบบทั้งหมดใช่ไหม ออกแบบและแกะสลักวางตัว ไหนเล่าสู่ฟังหน่อย ลำต้นเนี่ย ใส่บอกสู่ฟังก่อนนะ อันต้นเทียนเฮาเนี่ย มันเป็น เรื่องเล่าอย่างแน่อยู่ในลำต้น
ก็เป็นตอน อัน ม่านผจญครับ
ตอนม่านผจญเนาะก็ มีการบูชาพระพุทธเจ้าเฮ็ดเป็นรูปสัตว์หิมพานต์ต่างๆเนาะ
ครับ แม่นครับ
มาบูชาพระพุทธเจ้า
แล้วก็มียักษ์มีฝูงยักษ์
อ่า อ่า
แต่บ่ทันได้เอาขึ้น
ฮะ เหล่านี้ก็คือสมาชิกของพญามารนะฮะอย่างยักษ์เนี่ยฮะพญามารก็กำลังแผงสอนอยู่เรื่องหนึ่งเนาะ
แม่นครับ
ขี่สร้างคีรีเมฆ
ครับ
คีรีเมคาลัง
เหาะมาครับเหาะมา
เหาะมามันบ่อ๋อเหาะมาแล้วก็มีสร้างไอ้คีรีเมฆ
สร้างผ้าเหาะมาเลยเหรอ
เออ สร้างผ้าเหาะมา
ครับ
ทั้งหน้ากับแม่นพระแม่ธรณีผู้เป็นสีมาซอยพระพุทธเจ้า
ครับมา แม่นครับ
อ่า ส่วนลวดลายตรงทั้งลุ่มนี่เนาะ อันทั้งลุ่มนี่มันโตมะกรละค่ายนาคมันบ่
ครับ
เสร็จแล้ว เพราะนาคนี่ค่ายอีหยังบ่จ๊ะนี่ครุฑบ่
หน้าก็หน้าก็คาบครุฑอีกเทื่อหนึ่งครับ
ตัวนี่ นาคแปลง นาคแปลง
ครับ
นาคแปลงเป็นครุฑ
หน้าคาบเขาเอิ้นนาคาบ
นาค อ๋อนาคคาบ
หน้าคาบครุฑไว้
อ่านาคก็คือ นาคพญานาคก็คาบครุฑ
ครับ ตัดครุฑอีกเทื่อหนึ่ง
เรียกว่า อ่าก็คือตัวมกรเนี่ยคายพญานาคพญานาคมาคายครุฑออกมาอีกทีหนึ่งเป็นหลายต่อต่อโอ้สวยสวยสวย
ครับ ครับผม
ตรงนั้นก็เป็นพระพุทธเจ้าที่กำลังจะเสด็จตรัสรู้เนาะ
แม่นครับ
ก็คือยังเป็นเจ้าชายสิทธัตถะอยู่
ครับ
กำลังจะตรัสรู้แล้วพญามารมาก่อกวน
ครับผม
โอ้ แล้วพระพุทธเจ้าก็ต้องจักสิสู่เวียงไหนก็ต้องเอาความดี
ครับ
เพราะคนเฮานึกถึงความดีก็ต้องนึกถึงพระแม่ธรณีเนาะ
ครับผม
ฉะนั้นเลยมีพระแม่ธรณีบีบมวยผมเพราะเวลาคุณที่รักทำทำทำความดีนี่เนาะเราก็จะหยาดน้ำเพื่อให้พระแม่ธรณีเรียกว่าหยาดน้ำลงดินแต่เดี๋ยวนี้เพิ่นหยาดลงขันเรายังไปหดของใหม่เพิ่นว่า
ครับ
<laughs> จริงๆต้องหยาดลงดินเนาะโอเคข้างหลังก็เป็น จากเทศมหาชาติกันที่สิบสักกบับสักกบับก็คือเรื่องของท้าวสักกะ
ครับ
ท้าวสักกะนี่มันซื่อหนึ่งอีกก็คือพระอินทร์เนาะ
ครับ พอท่านแนวขึ้นครับพระอินทร์อยู่ข้างล่างอยู่
ฉะนั้น ครับพระอินทร์ยังอยู่ข้างล่างเนาะ ตอนนี้ไปพระอินทร์สิไปขอนางมัตซี่
ครับ
ขอนางมัตซี่ จากอ่าพระเวสสันดร
ครับ
พระเวสสันดรกะให้แม่นบ่ครับ
ครับพามครับ
อ่า
แฟนเพิ่นนั่นแหละครับ
อ่าพระเวสสันดรกะให้นางมัตซี่ก็อนุอนุโมทนาบุญ พระเวสสันดรก็เลยจะเป็นพระโพธิสัตว์ ลาจังใดไปเกิดมาเป็นเจ้าชายสิทธัตถะในศาสตร์ที่สิบ ถามเนี่ยครูสั่ง คันไทยบ้านหรือนักท่องเที่ยวเพิ่นจะมาเบิ่งมาได้บ่
มาได้ครับ มาได้ตั้งแต่มาซอยแห้งดีครับ
ครับเชิญชวนมาทั้งเป็น
ครับ
มาชมขั้นตอนการทำงาน
มาโซ ครับสิได้ฮู้
ฮะหรือสิมาซอยเฮ็ดซอย
แล้วก็มา มาซอยแห้งดีครับ ผมแห้งมัก
ครับ สิซอยเฮ็ดซอย
ครับ
ซอยหยิบก็สิได้เป็นคู่พักรักจำนำสิได้ความรู้ไปนำเนาะแม่นบ่
ครับ ครับ แม่นครับแล้วก็สิ
โอ้
แห้งสิม่วนติดใจแล้วบัดนี้
ครับ ครับ คุณธีระครับนี่คือครูช่างคนรุ่นใหม่ไม่หวงความรู้ปกติแล้วต้นเทียนแกะสลักเนี่ยคนดูจะไปวุ่นวายกับท่านไม่ได้นี่จะบอกว่าให้มาช่วยกันเลยอยากทำอะไรอยากเรียนรู้ยังไงเนาะ
ครับ ครับ ให้แกะเลยก็ได้ครับ
ให้แกะเลยก็ได้ที่บอกแกะว่าเป็นกะมาครูพักรักจำเอาเนาะ
ครับ
โอ้ขอบคุณหลายๆครูช่างคุณธีรักนี่คือครูช่างคนรุ่นใหม่ธีรศักดิ์สายแวว ลูกหลานคนเมืองอุบลเนาะสายเกี่ยวสายแววนี่นามสกุลนี่เมืองอุบลคักคัก
ครับ ครับหัวเรือครับ
เออหัวเรือกันโอเคขอบคุณมากครับ โอ้งามนั่นนะสวยๆคุณธีรักของท่าน สำหรับคุณที่รักที่ชอบคลิปแบบนี้ นอกจากดูแล้วยังรู้รายละเอียด กดติดตาม ช่องฟ้าบ่กั้นทั้ง Facebook และ YouTube กดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะครับกดไลค์เพื่อให้ คลิปนี้ ได้มาโชว์ให้คนเห็นบ่อยๆ ไปแล้วครับรักทุกคนเลยครับสวัสดีครับ วัดท่านสวยนะ เนี่ยก็คือวัดใต้เทิง หรือวัดใต้พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อ โอ้สวยสวยสวยฮะ